สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนพูดกับคนฝรั่งนะครับ ตอนแรกให้ไปที่ Messenger ครับ ต้องมีเน็ตนะครับ เพื่อทุกคนต้องมีเน็ตครับ จากนั้นเข้าไปตรงไหนก็ได้ครับ เช่นเข้าไปนี่ครับ แล้วสมมติว่าคุณอยากรู้อายุเขาแล้ว ก็พิมพ์ว่า S O W A R E Y O U ก็กดตรงนี้ ก็จะมีเลือกทั้งหมด แล้วคุณก็กดไปที่พูด
How are you?
How are you ครับผมพิมพ์ผิดครับโอ้ย H O W H O T U L D A R E Y O U อ่ะถามเขาว่าอายุเท่าไหร่ พิมพ์ไปแล้วก็พูด
How old are you?
เขาก็จะตอบกลับมาเอ้ยผมไปกดส่งครับ จบเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย